Skal jeg ta bilde mens du pakker opp? Nei.
หืม
I take movie.
ไหน you
No, you.
เอาเฮอของขวัญกันสองเท่า อีเปิดกองใหญ่นี่มันคือแม่นยังเฮอเฮอโอเค แดนอันเดเก่าแล้ว นี่คือของขวัญคริสต์มาสแม่นเบิดเลย อันนี้ เยอะแยะไปหมดเลย แต่มันก็บ่ห้าว มันก็ยังอยากกลับบ้านเฮาคือเก่า มันบ่เฮ็ดให้ความรู้สึกดีขึ้นส่ำใดดอกนี่ ขึ้นฮอดบ้านอยากกลับบ้านหลายกว่า ของขวัญคริสต์มาสที่อยากได้คืออยากกลับบ้าน อันบักไง <laughs> You have to look my in the อันบักไงเลย <laughs> ของขวัญลูกสาว เบิ่งนะเออแกะเนาะ ขอแกะกล่องนี้ก่อนละกันก่อนคริสต์มาสเนาะ ความจริงต้องแกะคริสต์มาสนะ แต่รอบ่ไหวแล้ว <laughs> เพราะว่าอันนี้รู้อยู่แล้วว่ามันคือไม่อย่างนะ รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร แต่ก็ยังอยากจะเห็น นี่อันนี้ผู้บ่าว ผู้บ่าวของเจ้านั้นเอ้ยจ๊ะเอ๋ฮัลโหลเจ๊นะฮัลโหล How are you? Hi, hi. Hi. Hello. Hello. ตาเป็นตาย้านไปเอาฮะนายวัดจังเลย Yes. ฮัลโหล มานี่มา มาอยู่พี่เขามีผู้สาวเขา มา follow me. Come here. นี่เขามีผู้สาวเขาปีกายนี่เขามีผู้สาวนี่เขามาหากันด้วยเลยนี่ นี่ นี่ไงมาหากันแล้วนี่ โอ้หน้าตาเจ้าคือเป็นตาย้านนะพ่อไงเจ้าคือเห็นหน้ายาเป็นตาย้านค่ะยิ้มได้แม่โอ้ยิ้มอยู่เดี๋ยวโอ้ยิ้มเท่าเลยบ่มีเขี้ยว นี่ก็ได้คู่กันแล้ว เดือดสองหน้า Thank you.